เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ FC ย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ขอกราบสวัสดีขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง
เอาขายันรถ
ร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ FC มารับพลังบวกกันนะคะ ก่อนที่จะไปทำงานนะคะ
ไป ไป
สวอย่างย่านกก็ต้อง
ไป
มาเติมพลังก่อนค่ะ FC มาหาเด็กๆมาหาเต้าแฝดนะคะหาความน่ารักก่อนแล้วก็
ไป ลงรถดิลงรถดิ ลงรถดิอะ ลงรถดิ ไป
จะได้เริ่มไปทำงานอย่างมีความสุขตามภาษาสวค่ะ
อะย่าเข็นนะ ไป ไป
ก็วันนี้เราก็ไปหลายหน้างานนะคะ
ไป ไป
ก็พอประมาณเดี๋ยวย่านกจะถ่ายคลิปมาให้ชมหลายๆคลิปกันแล้วกันค่ะ
ไป ไป
เพราะว่าเราช่วงเช้านะคะ เราก็จะไปที่วัดบางหินกัน เพราะว่าจะไปทำบุญในการที่จะทำป้ายนะคะ รูปพานดอกบัวนูนนะคะ แล้วก็ไปตรวจงานบ้านผู้ยากไร้ด้วยกันค่ะ แล้วก็ ชมคลิปกับย่านกนะคะ FC ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
อาปูหนึ่งสองสาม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  หลับแล้วจะหลับแล้วเหรอคะ
หาวหลายรอบแล้ว หาวหลายรอบ
มังกรหลับไหมลูก ปูครับปูครับผม สวัสดีครับผม ปูครับผม ปูครับผม ไหนดูฟันดิดูฟันดิอี ย่า ย่าครับ
ไอ้เล่นกินละ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งข้าว มดเต็มเลยอะ
จะ มิเกล จะชิงจะจะชิงจะชิงจะชิงจะเร็วจะชิงจะชิงจะจะชิงจะเร็วเร็วย่าลำแล้วย่าทิพย์ลำแล้วเร็ว เร็วมังกรเร็ว เออเออ เออ เออจะชิงจะ เอาเร็วเร็วเร็วย่าลำแล้วย่าทิพย์ลำแล้วเร็ว เร็วมิเกล เร็วเร็วเร็ว
อยากรู้เลย
เร็วดิ มังกร เร็ว จะปีนแล้ว เออเออ เออเออ อาจจะทิ้งจะอาจจะทิ้งจะ
เดี๋ยวด้วยลูก
นักมวยเข้ามุม เร็วเร็ว
เดี๋ยว ปีน
มางี้มางี้ งี้เอ๊ะ
ย่าก็มันพอย่า
นม เอานม
หิว
พอ
เอานมให้พ่อ
ง่วงแล้ว
มังกร เนี่ยเร็วเร็วยาทิพย์ลำใหญ่แล้วเนี่ยเร็ว ไปเลย
โอ้ย ปีนไปเล่นกัน
กินข้าวแล้ว
โอ้โห
กินข้าวเสร็จแล้วก็มาเนี่ยไข่เจียว
ไม่มาชิมซะหน่อย มาชิมซะหน่อยเนี่ย
ไข่เจียว
ข้าวเหนียว
เออยังไม่ผูก
ไข่เน่าไข่เน่าเอ
โอ้ยมังก๊รยิ้มมังกรมองมังกรยิ้มเดี๋ยวดิ
อ้า มังกรเหรอ
เดี๋ยวมาไม่ได้มายิ้มเดี๋ยวเลย
มิเกลล่ะเกลยิ้มก่อนแล้วยิ้มก่อน
นี่เอ๊ะพี่มา พี่มา
เตี๋ยวชามอย่างใหญ่เลย
โอ้โห
โอ้เยอะ
กินข้าวทอดไข่เจียว
สั่ง พิเศษสั่งพิเศษ
มาคุณนะคะ กินข้าวมาแล้วเหรอคะ
เรากินข้าวไข่เจียวแบ่งกันคนละครึ่งหนึ่ง
ไปโรงเรียนวันแรก
น้องเองอยู่ไหนเนาะ เออแต่คนชมว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยน่ากินเลย เราไม่น่าพลาดก๋วยเตี๋ยว
วันนี้เรียนวิชาอะไรคะ
ตอนนี้ซ้อมร้องเพลง
เพลงอะไรอ่ะ
อ้าวแต่เพลงร้องทำไมไม่ดังแล้ว
นี่ย่าอยู่ไหนย่าอยู่ไหน
หนึ่งสองสามจะเอ๋
ย่า ย่า จิ้งจะจิ้งจะจิ้งจะจะจิ้งจะจะจิ้งจะจิ้งจะจิ้งจะจะจิ้งจะจิ้งจะจิ้งจะเขาจะเป็นช่างจริงๆมั้งเนี่ยโตไปเนี่ย ฮะมังกรจะจิ้งจะจะจิ้งจะจะจิ้งจะจิ้ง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 จะจิ้งจะ <laughs> ยิ้มกับย่า ย่า ย่า ย่าครับ ย่า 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 ย่าครับ ย่าครับ <laughs> ย่า ย่าครับ ย่า <laughs> อีกคนอยู่ในครัว
นี่กี่เมตร 4 เมตร
1 เมตร 14
อ่ะก็เกือบประตูอ่ะ 90 เซน 90เผื่อดอกไม้จะตั้ง เก้าข้าง
อ้าวเจ้าของสวนมะนาวมาแล้วเหรอคะ ไปยังไงตัดแต่งกิ่งใบมันเหรอคะ ให้มันแตกให้แตกใหม่เหรอคะ
คืนนี้ทั้งวันแล้ววันนี้ โอ้เมื่อวานก็ตก
จริงนะโอ้สงสารรถ
ลุก
กำลังจอดคอยมาเป็น10 คัน คนเรียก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 มาเลย เมตร 10 1 เมตร 14 เซน
ตั้งออกมา
ตัวเอาใช่ไหม เออเหนียวเลย
ขนมกุ้ยช่าย นี่ค่ะ มันเป็นอย่างนี้ ขนมกุ้ยช่าย
ทั้งหมด8กล่อง อร่อยครับเจ ขายหมดทุกวันนะฮะผมเลขขายทุกวันครับขอบคุณมากเลยครับเจครับ
ทำแจก
ขอบคุณมากเลยครับขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับเจครับ
คนละกล่อง ขนมกุ้ยช่าย นี่ของช่างรุดนะ โอ้ย มีของกินมาขายพอดีเลยอ่ะ โอ้ยเอาไปชุดไปชุด
เป็นรอบ
นี่ของเรา
กล่อง300
บ้านสระสี่เหลี่ยม ลองพื้นสีภายในค่ะ ทาภายนอกยังไม่ได้ฝน ทาภายในก่อน อันนี้เราจะทอดหมูเด้งค่ะโอ้ หมูเด้งปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วนะคะหมูเด้ง ยอดอร่อยรสหนึ่งของเมืองพิษณุโลกค่ะ วิธีการก็คือตัด กรรไกรตัดมุม
นิดนึงค่ะ ตัดมุมถุงค่ะปู่ ตัดมุมถุงนิดนึงแล้วก็ มือจุ่มน้ำ ก็ อย่างนี้แค่นั้นนะคะปู่ เตะซ้ายขวา เนี่ยค่ะ แล้วก็ติดมือก็เอามือจุ่มน้ำหน่อยหนึ่ง ถ้าคนชอบปรุงรสก็แล้วแต่จะใส่กะเพราใส่สมุนไพรอะไรได้ แล้วแต่คนชอบแต่นี้รสชาติเขาพอดีแล้วค่ะ แป๊บเดียวค่ะ เด้ง นี่ค่ะ เราก็ต้องเอานี้มากรองไว้เผื่อของน้ำมัน แป๊บเดียวก็สุกค่ะ ร้อยแล้วค่ะหมูเด้งหมูเด้ง ทอด เหลืองๆอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยค่ะปู่ หมูเด้งหมูเด้ง ถุงหนึ่งทอดได้เยอะเลยนะคะ ถุงหนึ่งได้ประมาณเกือบ30ชิ้นนะคะปู่ ก็ทำ อร่อยอร่อย เนี่ยค่ะ ครึ่งกิโล ถุงนึงนะคะ ครึ่งกิโลปู่ หนึ่งถุงครึ่งกิโล หมูเด้งรสหนึ่งของเมืองพิษณุโลก ครึ่งกิโลก็ทอดได้31ชิ้นค่ะปู่ อันนี้30รวมกันเมื่อกี้เราชิมไปชิ้นหนึ่ง เวลาย่านกจะทอดมันกุ้งทอดมันปลาหรือทอดมันหมูเด้งเนี่ย ย่านกจะเอาไปทอด1ชิ้นก่อนโหน้อยๆเท่าหัวนิ้วโป้งมือเนี่ยค่ะ ทอดให้สุกแล้วก็ปรุงรสก่อน
ว่ารสมันที่เราทอดไปเนี่ยชิ้นแรกเนี่ยรสชาติพอดีไหมถ้าไม่พอดีเราก็ปรุงเพิ่มแต่ถ้าพอดีก็ทอดต่อไปเรื่อยๆเลยไม่ว่าจะเป็นทอดมันปลาทอดมันกุ้ง เนี่ยหรือว่าทอดมันหมูเด้งย่านกจะทำอย่างนั้น แม้กระทั่งทำห่อหมกก็เหมือนกันนะคะ FC เราคนน้ำคนเนื้อห่อหมกเรียบร้อยแล้วย่านกก็จะหยอดในกระทะลงไป หยอดลงไปในกระทะนิดนึง พอเขาหมาดๆแล้วเราก็ มาชิมว่ารสชาติได้หรือยังถ้ารสชาติได้ก็โอเคถ้าไม่ได้เราก็ปรุงเพิ่มเค็มไปจืดไป ย่านกจะทำอย่างนั้นทุกครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปู่ครึ่งกิโล หมูเด้งผสมเรียบร้อยแล้วได้31ชิ้นค่ะทั้งหมด อร่อยมากค่ะ ดูเนื้อดูเนื้อปู่ เวลาเสร็จแล้ว หั่น เนื้อกลางก็จะเป็นยังไง นี่ค่ะ เขานิ่มเด้งเลยนะคะเนี่ยนิ่มนิ่มมากเลย เขาถึงเรียกทำไมเรียกหมูเด้ง เพราะเขานิ่มเด้งอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะดี นิ่มเด้ง ร้อนเขาจับไม่ได้ค่ะ FC ถ้าเราไม่ทานคำใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆเราก็หั่น อย่างเงี้ยค่ะ FC เนี่ยค่ะ อร่อยมาก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่านกต้องขอกราบขอบพระคุณ
ขอบอก
FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่กรุณากดติดตาม
สำหรับคน
ให้กำลังใจนะคะด้วยมิตรไมตรีมิตรภาพอันแสนอบอุ่น
ที่ทานชิ้นใหญ่แล้วมันใหญ่เกินอะไรเงี้ย เราก็เอามาหั่น
ให้พรอันประเสริฐนะคะ ให้กำลังใจย่านกแล้วก็หลานๆมาโดยตลอดด้วยความ
ให้เป็นชิ้นเล็กๆได้
สม่ำเสมอไม่เคยทอดทิ้งให้ย่านกต้องเหงาเลยนะคะขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูง
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะปู่หั่นบ้างไม่หั่นบ้างแล้วแต่คนชอบ
บุญทุกบุญที่ย่านกสร้างทำเป็น
ค่ะ
ปัจจัยที่ FC นะคะ
เลย ชิ้น
ช่วยอุดหนุนชมคลิปทุกบาททุกสตางค์ FC ได้บุญกับย่านกหมดเลยนะคะ
อร่อยปนร้อน
เพราะว่าย่านกเอาไปทำบุญไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ยากจนคนพิการ
ใช้น้ำจิ้มค่ะ เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ
แล้วก็ทำบุญกับหน่วยงานต่างๆค่ะขออานิสงส์ผลบุญที่ย่านกสร้างทำ
น้ำจิ้มไก่ ไว้สำหรับจิ้มรับประทานค่ะ FC
ส่งให้ FC ของย่านกทั่วโลกมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุวันโนสุขังพลัง มีสตังค์กระเป๋าโตๆทุกๆท่านนะคะ
ชิ้นหนึ่งจะสงสัย
สำหรับคลิปนี้ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ เราพบกันใหม่นะคะกราบสวัสดีค่ะ
อร่อยจังอร่อยจริง
บ๊ายบายนะคะ
อร่อยมาก